เมื่อวานนี้เราได้ฟังเรื่องราวโอ้ ของอาม่าเอ็งง่วยจู ผู้มีบุญ ท่านมีความสุขมากท่านมีบุญมากนะ ได้พบพระเดชพระคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ แล้วก็ได้รับทั้งความเกื้อกูล ทั้งคำธรรมทานคำแนะนำอะไรที่ดีๆเยอะแยะไปหมดน่าอบอุ่นนะ ท่านมีบุญนะ แม้ว่า จะถูกปัดไปเกิดที่เมืองจีน แต่บุญนั้นก็ยังดึงดูดมา มาอยู่ ในอู่ทะเลบุญของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ไม่คิดไม่แปลกนะ แต่คิดแล้วมหัศจรรย์ทีเดียวเนี่ย ถูกปัดไปเกิดอยู่ที่ตรงนู้น ตอนนั้นการเดินทางก็ลำบาก แล้วท่านก็ไปมีชีวิตลำเค็ญ แต่แล้ว พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านก็ตามกันทุกวันนั่นนะ ผู้มีบุญก็จะกระจายไปเกิดที่ไหนเอามารวมกัน และแล้วอาม่าเอ็งง่วยจูก็มา อืม โดยการนำของเทพบุตรสุดหล่อของท่าน และก็มามีพยานรักแปดคน อืม สิบชีวิตก็สร้างบารมีกันตั้งแต่ นั้นเป็นต้นมาเลย ชื่นใจ แต่เฉพาะ ในช่วงสุดท้าย ในช่วงสวเนี่ย สูงวัย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ท่านเริ่มลงมือปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง อืมแล้วคำพยากรณ์ของพระเดชคุณหลวงปู่ก็เป็นจริง คือท่านก็ได้เข้าถึง พระรัตนตรัยภายในเป็นที่พึ่งที่ระลึก ชื่นใจอย่างเลยเนี่ย แค่เจอกันวันแรกก็ให้ศีลให้พรกันแล้วอืมที่ศาลาดุสิต แต่ครูไม่ใหญ่ก็ติดใจเนี่ย ว่าตกลงเยอะอะไรเนี่ย เสียเสีย เสียเซ็งเซ็งหรือเสียเซ็งเสียเซ็ง เสียเซ็งเสียเซ็งเนี่ยตกกระจายนึกก็เซ็งเซ็ง ใจครูไม่ใหญ่เนี่ย และท่านก็ให้ศีลให้พรตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมากระทั่งบัดนี้เลย อืมชีวิตท่านนี่ถือว่า สมบูรณ์ทีเดียวนะจ๊ะ สมกับที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์เพราะนั้นเราอย่าเพิ่งตายถ้ายังไม่ได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว นี่ดูอาม่าเอ็งง่วยจูนี่นะจ๊ะ เป็นตัวอย่างเลย อืมมาทีไรก็ถามท่านว่ามีใครขัดใจอาม่าบ้างไหม เดี๋ยวครูไม่ใหญ่จะไปจัดการอืมไม่มีไม่มี ไม่มี อาม่าไม่ยุ่งกับใครอาม่าอยู่กับองค์พระ อาม่าดูองค์พระใสๆมีความสุข แล้ววันๆอาม่าคิดเรื่องอะไร ไม่คิดเรื่องอะไรมีแต่องค์พระ อืม ไม่ฟังแล้วชื่นใจไหมจ๊ะ มีกำลังใจไหมจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะเพราะฉะนั้นอย่าให้กาลเวลาผ่านไปนี่ เมื่ออาม่า อยู่ในวัยนี้ท่านยังทำได้ เราก็ทำได้ถ้าเราได้ทำนะจ๊ะเพราะว่าพระรัตนตรัยมีอยู่แล้วในตัวของเรา ซึ่งเป็นอู่แห่งทะเลบุญแหล่งแห่งความสุข ที่ไม่มีสิ่งใดมาเปรียบเทียบได้ เราแค่ ลงทุนหลับตาเบาๆผ่อนคลายสบายเท่านั้นเราก็เข้าถึงได้ แปลกเนาะ อิทธิ อย่างอื่นเราลงทุนได้ ทั้งๆที่ได้ไม่ได้ให้ความ พึงพอใจอันสูงสุดแก่เรา แต่เราก็ยอมที่จะ ทุ่มเทกับมัน อย่างเช่นเราอยากจะแสวงหาความสุขจากการได้เห็นเนี่ย โอ้โหเรา ตะเกียกตะกายนะ มีความคิดว่า ถ้าได้ไปเห็นสิ่งแปลกๆใหม่ๆที่ต่างประเทศ เราคงมีความสุข และเราก็ลงทุน อืม ข้ามน้ำข้ามทะเลเอาชีวิตเสี่ยงภัยไปนะ จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ไปลำบากทีเดียว เพื่อจะไปดูคนสัตว์สิ่งของ ซึ่งไม่มีอะไรใหม่ หน้าตาเขาก็มี มีคิ้วมีตาจมูกปากอะไรกันนั้น แตกต่างกันนิดหน่อย ก็ก็แค่นั้น ก็ กลับมาแล้ว แค่ไปเพลินๆกลับมาก็เพลียๆแค่เพลินๆเพลียๆเนี่ยเรายัง ลงทุนไปกัน เออ นั่นไงเรายังลงทุนอยู่ไหมจ๊ะเราอยากดูเพชรดูพลอย ดูของใสๆลงทุนไปซื้อ แต่ของใสๆในตัวไม่เสียตังค์ไม่เอา อืม เห็นไหมจ๊ะ มันไปซื้อมาเนี่ย ใส่ เพราะเราอยากดูและอยากให้คนอื่นดูด้วย ถ้าเราดูคนเดียวมันก็ไม่ปลื้มต้องคนอื่นเขาดูแต่เขาดูเขาเฉยๆเราก็ไม่ปลื้มอีกเออมันแปลกนะ เออ ใส่มาเนี่ยจะให้เขาดูเนี่ยเพื่อคนอื่นเนี่ย พอเขาไปดูก็สะกิดในสวยไหมสวยเอออ่านิ้วดู นิ้วต่างหูต่างอะไรต่างๆแปลว่าของอะไรที่ เราคิดว่าถ้าเราได้เห็นแล้วจะมีความสุขเรายอมลงทุน แต่สิ่งที่ประหยัดสุดประโยชน์สูง คือแค่หลับตาเบาๆไปเห็นภายใน ไม่เอา เราไม่เอาเห็นไหมจ๊ะ เราอยากฟังเสียงเพราะๆโดยคิดว่า เสียงเหล่านั้นจะทำให้เราเกิดความสุขอย่างแท้จริง เสียงธรรมชาติเราอุตส่าห์ลงทุนไปแสวงหาเสียงเหล่านั้น เสียงนกเสียงกาเสียงคนเสียงสัตว์ เสียงสิ่งของ สิ่งของ เวลาแผ่นดินไหวมันคลื่นอึดอัด ฟ้าแลบฟ้าร้อง ฟ้าแลบฟ้าร้องนี่เป็นคนสัตว์หรือเป็น อะไรเนี่ย ปรากฏการณ์ธรรมชาตินั้น เป็นสิ่งของ แต่จับต้องไม่ได้ จับต้องเป็นตาย เราอยากจะฟังเสียงเพราะๆลงทุนไปเลยเนี่ย ในสถานที่ต่างๆแต่แล้วเราก็ไม่ได้ความรู้สึกเต็มอิ่มนะเต็มเปี่ยมอยู่ในใจ แต่เรายอมลงทุน เราอยากได้กลิ่นหอมๆก็พยายามแสวงหาแต่สิ่งนั้นก็ไม่ได้ทำให้เกิดความ เต็มเปี่ยมของชีวิต หรืออยากจะรับประทานอาหารอะไรอร่อยๆ ก็ไม่เข้าถึงความพึงพอใจสักที หรือ อยากจะสวมใส่เสื้อผ้า ถูกต้องสัมผัสสุขสัมผัสอะไรต่างๆ แต่ก็ เพลินๆเพลียๆก็แค่นั้นเองแล้วก็ไม่ได้อะไร อย่างนั้นเรายังยอมลงทุนแต่แค่ความสุขภายในเนี่ย แค่หลับตาเบาๆผ่อนคลายสบายหยุดใจนิ่ง พอถูกส่วนเราจะเห็นดวงใสๆอย่างนี้เราไม่ยอมลงทุน ดวงใสภายในเนี่ยจะให้ความพึงพอใจอันสูงสุดกับเราทีเดียวมันมีความสุข อย่างที่เราพูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยมันแปลกนะไอ้แค่ดวงใสๆข้างในเนี่ย มันเหมือน เป็นดวงแห่งความสมบูรณ์อะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันอย่างดวงแก้วหรืออะไรต่างๆที่เราตั้งไว้ข้างนอกเราดูมันก็เฉยๆแต่ไปถึงตรงนั้นมัน มันเหมือน เป็นดวงแห่งความสมบูรณ์ ที่ทำให้เกิดความพึงพอใจ เราเห็นปั๊บกายเบาใจเบา สบายอย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อนเลย ตรงนี้เราได้พลาดโอกาสแล้วให้กาลเวลาผ่านไป แต่อาม่าเอ็งง่วยจูเห็นไหมจ๊ะ ท่านให้โอกาสกับตัวเองเนี่ยแบบประหยัดสุดประโยชน์สูง และท่านก็เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวมีความสุขมากๆในยามนี้ท่านมีที่พึ่งที่ระลึกภายในแล้วนะจ๊ะ